ถึงบ่มาก็จังไม่
ทายเราเด้อนั่นน่ะ
พูดพอๆนะจ๊ะสิ ไปทางคุณจ้า
กระสอบ
เรามานั่งก็ไม่ออก
เตรียมกระสอบไปเลยสิ ฮะที่ไหน ฮะ ที่ไหนกระสอบอ่ะ เอามัดอันหนึ่งสองอัน
โอ้ศาสตร์บ่พอ
ฮะ สองถุงนี่พอได้แล้วเนี่ย บ่พอเดี๋ยวสองถุงนี่พอได้ตัก
พูดสุภาพมันเข้ากล้อง
บ่เอาดอกอันบอกว่าได้อันน่ะ
นี่
เอาอาราธนาธรรมเลย
มันตั้งไว้
เดี๋ยวมาหลายมันจะเท
หลวงพ่อนั่งนี่เลยเนี่ยพระ นั่งนี่เลย ผ้าขาวสีเขียว นี่สีเก่งกว่าหมู่เอาศาสตร์มาพร้อม แม่ผู้ผู้ใหญ่
ไปพ่อใหญ่แสน แสนนอนไปลันคลองเด้อเจ้า
นั่นแหละ นั่งเลย นี่สีก็เก่งมากครับ เอาอาราธนาธรรม
เอาจอดไว้จังซี่ก็ล็อกคออีแม่กู
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัม วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัม ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตา วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
โอเค
หุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโย ตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติภาหุงสหกมภินิมิตตา กลังมุทิตโกนัตเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาจิตวา โอตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมภิโยจิตตา
ว่าประมาณ
โอลัมปนาลวกมากมัทาสยากังคันติสุทันตวิธินาจิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคจวลังอติมันตภูตังคา กมัสนีวสุธาลุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวา ชสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกากมติหาสสุธารุนันตัง ทิโยชนะปะทังสุริมาละวันตังอิทิปิสังขตมโนจิตวา อันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาธมุตลังอิวคาปินิยาจินจายตุขวจนัน จมาเทสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คลานิจังวิหายมติสัตตกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญา จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคัง อหิทิงโกเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ คาหติติพุทธเกนะสุทัตตาตังพระมังวิสุทธิจุติเมติป กา ญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินพิเนตระเต อิทวานานิกวิวิธานิจุปัตถวานิโมก ทุกขังอจิตเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ นินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัพ ตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยา ทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมท ปัตตังสุมังคลังสุภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทัก กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง กัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันธเท ปทักขิเน ย่อขันเข่าขึ้น ใส่กล่าวคำถวาย ปัจจัยของหวาน เข้ามาใส่บาตร
ต้องให้มีลูกสุคน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังปันเต ตันตุลานิ สังป ปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตังคุลานิ ปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมด้วยปัจจัย และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุ
แลกเงินหน่อยเอามาบ่เนาะ
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมด้วยปัจจัย และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดา มารดา เป็นต้น พูดนะรถพูดนะ
ฮะ สอบไปนั่นนี่
บัดนี้พระสงฆ์สิออกรับบิณฑบาต ลูกศิษย์ก็มารับบาตร
อยากได้แมวมาอุ้มแมว เอาแมว ว่าเอาไปเบิดวัดเลย
ไปไหมเฮียดอน ไปทางพุ้น
ไปรับพรอยู่วัดเอง
เปลี่ยนชุดดำ ข้อวิชาของหมู่ ฮะ เขา เขาคุ้มให้ไปเปลี่ยนชุดขาวเลย เขาค่อยนั่นแล้ว แล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อสิสันข้าวอยู่เด้ คันสันแล้วก็สิบ่ได้สันข้าว หลวงพ่อ
สมาธิไปก่อนเถอะ
เออ แม่นอยู่ ไปเจ้าไปตีฆ้องอยู่เทิงโบสถ์ไป อยู่หน้าโบสถ์เด้อ ตั้งอยู่นั่นน่ะ ไปตีโลด
ไปตีเลย แม่น ตีเรื่อยๆ ตี
เป็นยังไม่เห็นดิ เดี๋ยวเจ้าเฮ็ดตั้งวิดีโอให้
อันไหนผู้ใด
อันนั้นเป็นเสียไว้รุ่น มันเสียไปเขา งามตั้งมันงามจะดีเสีย
มันบ่ขาดเลยค่ะอยู่มันขาดอยู่ หัวตัวนี้แล้ว
ของเราเลย
บ่บังหรอกกล้องมันอยู่ไกลอยู่ กล้องมันบ่ได้บังหรอกกล้องมันอยู่ไกลตำรวจบ่เข้าใกล้กล้อง
เอา
นี่หนอนแล้วบ่เบิ่งหนอนยาย เอาต้องออกมามันเป็นยังหรอก เอายังบ่เห็นอีหลีนี่หน่อย มันมี
ของมันนี่ ของมันนี่
มันออกไปแล้วติพ่อใหญ่
อันนี้นี่หลัง
ไปเห็นเนาะแล้วว่าไงคือ มันสิว่าบอกเป็นหยังมันสิว่าบอก มันนี่หรอกบอกว่าของจีดอกพ่อใหญ่
ห้องเอาไปไว้เอาไปพุ่นไว้ ร้านทำหมดแล้ว
โอ้ของนี้ร้านทำหมดแล้ว
ระวังหรอก คนตัวสำคัญถืออยู่ ไปมาอยู่
เพิ่นบ่เอาของมา
ของอยู่ร้าน
บ่มีของ
บ่มีหรอกทุกอย่าง ขอมันได้เลยคุณ บังของ
ขอโทษขออภัย
เนี่ยอยู่ร้านทำ
ใช่อยู่ไส ทำงาน ชลบุรี โอ้โห สีม่วงหรือสีเขียว
ไปพวกไปเอาไปพวก สีเขียวเดี๋ยวไปพวก
สาธุ สาธุ อนุโมทนา ฉันข้าวได้บัดนี้เด้อ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว ถึงเมื่อแล้ว สิไปทำงาน รับประทานอาหารกันเนาะ
โอ้ย ได้เลย มาถ่ายเดียว มาพอตรงนี้
นั่งลง
โอ้ย มันเหลื่อมตามากเลยอะ
เห็นขวดเงาคนไทยว่ะ หนึ่ง สอง สาม พนมมือ
จ้ะ บ่ได้มัดแล้ว
เช่นกัน
แต่ว่าต้องมัด
เส้นแดงไป 4 นาที ตกเส้นแดงทำงาน 4 นาที 30 830
โอ้ย ทางนี้ นี่กินหนึ่งเดียว มาเจียว เจียว ได้ลูก
ดีมาก